เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ มึงแมนตรงไหน มึงบอกว่ามึงแมน ฮะ มึงยอมรับความจริงอะไรสักอย่างไหม ในนิทานเรื่องนี้ขนาดอะไรครับ ขึ้นเขาก็ยังบอกว่าไม่ได้
เอาหลักฐานมาค่ะ เอาหลักฐานมาค่ะนะ ถ้าไม่มีหลักฐานอย่าพูดลอยๆ ค่ะ ถ้าไม่มีหลักฐาน จับอีเบ้ไม่ได้ค่ะนะ จับอีเบ้ไม่ได้ค่ะนะ บอกไว้เลยค่ะนะ นี่นะคะ อย่าเอาความคิดล้าหลังค่ะ อย่าเอาความคิดตั้งแต่สมัยนะคะ ปี 2563 ค่ะ นะ อย่าเอาความคิดล้าหลังสมัย 2500 ค่ะ นะ อย่าเอาความคิดของ ป.6 มาพูดค่ะ นะ คำถามโง่ๆ ค่ะ
อ้าว
นี่นะคะ ใครอยากถามอะไรถามมาได้ค่ะนะ ยินดีตอบค่ะ
เอาถามไปถามมาครับ ถามมาต่ำหัวใจแล้วครับ อันนี้ อายเขาอีก โอ้โห <coughs> อายเขาอีกบัดนี้ อายเขาอีก ด่าเขาอีกเลยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ด่าเขาอีกทีนี้ นะ
บุกรุกป่าสงวนทำไม เขาว่า ไม่ได้บุกรุกค่ะ มันคือการสวมสิทธิ์ค่ะนะ เพราะอะไรคะถึงว่าสวมสิทธิ์ค่ะนะ เพราะเจ้าของที่เดิมค่ะนะ เขาจะยกให้นะคะ ได้เฉพาะลูกที่สืบสันดานค่ะนะ อันนี้นะคะเนาะ วันนั้นเนาะ เฮาเป็นญาติส่วนใดกันเนาะ เป็นทั้งพ่อคือทั้งแม่เนาะ ทั้งแม่เลยนะ เอ้ย ต่อเนาะ
คือบ่เว้าจังซั่นล่ะ ก็เป็นว่าญาติทั้งแม่ก็ว่าจังซั่นแล้วเนาะ ก็บอกว่าเป็นญาติทั้งแม่แหละนะ ก็ไปเว้ากับศาลเพิ่นฟัง แล้วสิไปยอมรับสารภาพเฮ็ดหยัง มึงก็ว่าอะไร เจ้าหน้าที่อนุญาตให้มึงเข้าไปทำประโยชน์แล้วใช่ไหมล่ะ มึงรับสารภาพตรงไหนอีเวร ฮะ
นี่นะ เจ้าหน้าที่อนุญาตให้กูเข้าไปทำประโยชน์นะ ที่ตรงนั้นเป็นที่ ทสช. ค่ะ นะ นะ นี่นะคะ เอกสารแต่ละฉบับฉบับค่ะ เขาให้เจ้าของเดิมด้วยค่ะ ให้ผู้นำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ด้วย ของหนูอยู่ในตู้ค่ะ
นะ เอา แกบอกว่ามึงแมนพอ มันแมนตรงไหนวะ มีแต่คำโกหกทั้งนั้นเลย ไม่ได้แมนเลยนะจ๊ะ เอากดไลค์ให้ด้วยนะครับ พี่น้อง FC แมนหม่องใดวะ หือ
อะไรที่หนูทำผิดค่ะ หนูแมนพอค่ะ นะ กล้าทำกล้ารับค่ะ นะ นะ กล้าทำกล้ารับค่ะ
โอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย FC ฮะ หน่อแตก หน่ออะไรหน่อแตก มันเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไงหน่อแตก ฮะ หน่อแตกหรือหน่อแตดกันแน่เดี๋ยวนี้ เฮ้อ มันเป็นหน่อเป็นพืชชนิดไหนนี่กูไม่เคยได้กินเลยนะ เอาไปได้ปิ้งย่างบ่ คือได้มาอ่อมกินบ่ <laughs> มันเป็นหน่อยังไง เอามาแกงใส่ซุปบ่ เฮ็ดจั่งใด ฮะ เผาไฟซุปบ่ คือจะ <laughs> นะ <coughs> นะ ขอโทษครับนะ มันแม่นตรงใดล่ะบัดนี้นะครับ พี่น้อง FC กะฮ้อนกะฮนแล้วครับบัดนี้ เล่นไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วทีนี้ นะ นะ มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง FC ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วบัดนี้นะ เล่นไปทั่วแล้ว ไปเล่นก้านมะยมด้วยแหละครับทีนี้ นะครับ ออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ มึงคิดว่ามึงเก่งกว่าก้านมะยม ไปด้อยค่าไปดูถูกเขาเลยทีนี้นะ นี่แหละครับ ถ้าหมดผลประโยชน์นะ มันจะออกมาด่าออกมาว่า อันนี้นะครับก็เห็นมาหลายคนแล้วนะ เห็นมาหลายคนแล้ว กดไลค์ด้วยนะครับนะ คนดู 900 นะ กดไลค์ 750 นะ กดไลค์ด้วยนะ เห็นไหมล่ะครับพี่น้อง FC มึงบอกว่ามึงไม่มั่นใจในตัวเขา
นี่นะคะ ไม่ว่านะคะ อย่าคิดค่ะว่าจะได้หลักทงหลักฐานหรือข้อมูลค่ะ แม้แต่ขี้เล็บนะคะ แม้แต่ข้อมือหนึ่งก็ไม่ให้ค่ะ นะ ไม่ให้ค่ะ นะ เราให้เขาทำตอนนั้นเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะให้เรื่องนะคะ ไปขึ้นสู่ศาลแค่นั้นแหละค่ะ FC นะ
นะ มันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะ <coughs> มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้องนะ FC นะ <laughs> มันเป็นแบบนั้นเด้อนะครับนะ <laughs> มันเป็นจะใดนะครับเนาะ มึงอยากลองกับก้านมะยมเหรอนะ ถ้ามึงไม่สะอาดพอเดี๋ยวมึงโดน ถ้าแผลมึงเยอะน่ะนะ ทำไมมึงเงียบกริบล่ะ ทำไมมึงไม่ออกมาพูดอีก ฮะ มาพูดอีกสิ เห็นไหมล่ะทีนี้ กาดไปทั่วเลยทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอีหน้ากงหน้ากากเลยทีนี้ เห็นไหมล่ะ มันรู้แล้วว่าอีหน้ากากไม่มีผลประโยชน์กับมันนะ แม่นอกไส้น่ะมีผลประโยชน์กับมัน มันก็เลยเอาพี่หนิง บัดนี้เขารู้ไหมว่า โดนหลอกใช้ เอานะ เขาก็บ่ฮู้จักเลยเนาะ ว่ามันคิดยังไง นะ ขนาดคนในครอบครัวมันยังหลอกใช้ได้เลยนะครับ เพราะอะไร เขาเสร็จงานแล้วปุ๊บก็ออกมาว่าเขานะ ออกมาว่าเขา
มันเป็นหน้าที่ไหมคะ มันไม่ใช่หน้าที่ค่ะ นะ
พอเขามาพูด เขาไปเอาใบอะไรมรณบัตรให้ ไปซื้อธาตุซื้อโกศให้ เขาวิ่งเต้นไปอะไร โรงบงโรงพยาบาลให้ เห็นไหมล่ะทีนี้ <coughs> คำขอบคุณมีไหมล่ะ สักคำไม่มี ไม่หนำซ้ำนะครับ <coughs> ดำเนินคดีเขาอีกทีนี้นะ ดำเนินคดีเขาอีกนะครับนะ เห็นไหมล่ะทีนี้ ตาสว่างได้แล้วครับ FC ฝั่งนั้น ตอนนี้อะไรครับ ชื่นชมอะไร ชื่นชมมะพร้าว มะพร้าวให้สติกเกอร์ตลอดเนาะ แล้วก็อะไร พี่นอของหนู อ้าว พี่นอของหนูก็ให้เป็นแสนๆ ไง ไม่ว่าจะบักปลาเข็งคางดำบักหัวลูกนี้ มันเห็นตัวเงินตัวทองแล้วครับพี่น้อง มันเห็นบ่อเงินบ่อทองแล้ว มันก็เลยอะไรครับทีนี้ มันก็เลยออกมาพูดบ่อยไง
นี่นะคะ พี่นอของหนูค่ะ ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งค่ะ
ย่องเป็นย่องเด้อค่ะเด้อ เออ นะ อันนั้นก็จนลอยแล้วครับบัดนี้ ย่องก็จนลอยแล้วครับ มันแต่สั้นดึดๆ แล้วครับบัดนี้ ดีใจแล้วบัดนี้ โอนมาอีกแล้วบัดนี้ เออ นะครับ พี่น้อง FC โอนมาอีกแล้วบัดนี้ เออ อันนั้นละเฮือนขอทาน เพิ่นก็ให้แม่เพิ่นแล้ว บัดนี้แม่เพิ่นก็
นี่นะคะ อย่าไปว่าลูกสาวอีสันค่ะ อีสันเป็นคนขอเองค่ะนะ ลูกสาวอีสันไม่ได้ขอค่ะนะ แต่บัญชีของลูกสาวอีสันค่ะ
โอ้ย เขาก็เมี้ยนเมาเจ้าของบัญชีหมดแล้วนะ นะครับ พี่น้อง FC เอามาทำอะไร สร้างอะไรให้กับสาธารณประโยชน์ สร้างวัดสร้างวา สร้างโรงเรียน สร้างถนน สร้างอะไรหรือเปล่า ไม่ หาเงินไปฟ้องคน หาเงินไปฟ้องคนครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะ นะ โอ้ย เออ นะ